ทาง The Professional นะครับได้นำเข้ากระดาษทั้งหมด สาม ขนาดนะครับ หก นิ้วนะฮะ สิบห้า นิ้วครับ สามสิบ นิ้วนะครับ ซึ่งตัวกระดาษนะครับของเรานะครับ ห้าสิบ กรัมนะครับ พับงานได้ดีนะครับ เข้าโค้งได้นะครับ ซึ่งในตลาดนะครับในปัจจุบันหลาย ๆ เจ้าที่นำเข้ามาเนี่ยกระดาษจะเป็นกระดาษเนื้อแข็ง ไม่ใช่เนื้ออ่อนแบบนี้นะครับ จะทำให้การตอนพับต่างๆ การเข้าโค้งต่างๆ มันไม่สามารถเข้าโค้งได้ เก็บตามมุมตามขอบของตัวสันล้อได้ หรือตามกระจกข้างๆนะครับ ซึ่งของเราทำได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสวัสดีครับจาก The Professional นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวกระดาษปิดพ่นสีนะครับของทาง The Pro นะครับ ซึ่งในภาวะปัจจุบันนะครับผมกระดาษหนังสือพิมพ์ตอนนี้นะครับได้มีการหายากแล้วนะครับ หรือหาได้มาแล้วก็คือไม่ตรงไซส์นะครับ ไม่ตรงปกแล้วก็มีการสอดไส้ต่างๆนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนะครับทาง The Professional เราได้นำเข้าตัวกระดาษมานะครับทั้งหมด สาม ไซส์นะครับจะเป็นขนาด หก นิ้วนะฮะ สิบห้า นิ้วครับ สามสิบ นิ้วนะครับ ซึ่งตัวกระดาษนะครับของเรานะครับความยาวครับยาว สามร้อย เมตรนะครับแล้วก็เนื้อหนา ห้าสิบ กรัมนะครับเป็น สาม ไซส์มาตรฐานนะครับที่ทั่วโลกยอมรับนะครับ ซึ่งตัวเนื้อกระดาษนะครับของผมจะเป็นตัวเนื้อกระดาษกึ่งมันนะครับแบบนี้เลย ห้าสิบ กรัมนะครับ สามารถพับงานได้ดีนะครับ เข้าโค้งได้นะครับ ซึ่งในตลาดนะครับในปัจจุบันหลาย ๆ เจ้าที่นำเข้ามาเนี่ยกระดาษจะเป็นกระดาษเนื้อแข็ง ไม่ใช่เนื้ออ่อนแบบนี้นะครับ จะทำให้การตอนพับต่างๆ การเข้าโค้งต่างๆ มันไม่สามารถเข้าโค้งได้ เก็บตามมุมตามขอบของตัวสันล้อได้ หรือตามกระจกข้างๆนะครับ ซึ่งของเราทำได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับโปรโมชั่นในตอนนี้นะครับ เมื่อลูกค้าสั่งซื้อกระดาษปิดพ่นสีนะครับ รับฟรีไปเลยครับผม กระดาษกาวจาก The Professional นะครับ เป็นโปรโมชั่นตอนนี้เท่านั้นนะครับผม รีบๆสั่งกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากตัวกระดาษปิดพ่นสีของทาง The Professional ด้วยนะครับ มากกว่าคำว่ารู้เพราะเราคือมืออาชีพครับ สวัสดีครับ